คำว่า ซัยยิดินา ใช้ตอนไหนได้บ้าง อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลา อาลิซัยนามุฮัมมัด ก็เวลาที่พี่น้อง จะกล่าวถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซัยยิดนาวะฮะบีบินาอาจจะว่าไป ก็ แต่ในกรณีของการกล่าวศอลาวาตในละหมาดพี่น้องอย่าใส่ ถามว่าทำไมอ่ะเพราะ หลักฐานเรื่องการละหมาดเป็นหลักฐานเฉพาะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ตัวบท หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องอริยาบถของการละหมาดเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ได้เห็นนบีรายงานอริยาบถของการละหมาดเนี่ยอย่างละเอียดยิบเลย นะนบีทำยังไงยกมือยกแค่ไหนกล่าวก่อนกล่าวอัลลอฮฺอักบัรก่อนหรือยกมือก่อนหรือทั้งกล่าวทั้งยกพร้อมกันยกแล้วไว้แค่ไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเสร็จแล้วเอามือเนี่ยเอา ไปไว้ตรงไหนเอามือเอาไปทำอะไรยังไงเอามือขวาทับมือซ้ายแค่ไหนยังไงเอาวางนบี ถึงขนาดว่าซอฮาบะห์ที่ยืนอยู่ข้างหลังนบีเนี่ย หลังจากนบีได้เข้าละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกานยัฟตะติฮุสศอลาตบิตตักบีรนบีเริ่มละหมาดด้วยการตักบีรอัลลอฮุอักบัร วะรอฟะอะยะดัยฮิเสร็จแล้วนบีก็ยกมือทั้งสองของท่านฮัตตามังกิบัยฮิฮัตตาฟูรูเอาซุนัยฮิ บ่าหรือหูกับ ว่ากันไปเสร็จแล้ววะวะดออายะดะฮุนยุมนาอัลันยุสรอเอามือขวาทับมือซ้ายเอาทับมือมือทับมือทับข้อมือทับท่อนแขนเอามีคำรายงานเอาทับเสร็จแล้วเอาวางไว้ไหนเอาวางไว้บนอกวะวะดออะลาซอดรีเอาวางบนอกเอาวางบนหน้าท้องเอาวาง ก็มีรายงานอย่างละเอียดละออจนกระทั่งนบีนิ่ง ซอฮาบะห์ที่ยืนอยู่ข้างหลัง นบีนิ่งเหลือบดูนบี ทำอะไรนบีว่าอะไรเห็นเคราของนบีขยับพอละหมาดเสร็จเนี่ยนบีตอนที่ท่านนิ่งไปหลังจากตักเบรเข้าละหมาดแล้วท่านกล่าวอะไร ซอฮาบะห์อยากรู้รายงานละเอียดละออนะ ทำยังไงอะไรยังไงนบีก็สอนให้เอาดูอาอิฟติตาเอาเป็นเรื่องเป็นราวเพราะงั้นละเอียดละออในทุกอริยาบถมีแล้ว ปัญหาก็คือในตัวบทหลักฐานที่จะเอามาใช้ในละหมาดเนี่ยมันจะต้องเป็นหะดีษที่อยู่ในระดับมาตรฐานที่เชื่อถือได้ก็คือหะดีษในระดับซอฮีฮ์ ที่ถูกต้องชั้นเยี่ยมหรือหะดีษในระดับฮัสซัน ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ หะดีษดออีฟหะดีษที่มีปัญหาก็อย่าเอามาเป็นหลักฐาน กำกับในเรื่องของการละหมาดหรือหะดีษเมาดุหะดีษเกณฑ์เอาออกต้องเอาออกไปให้ไกลๆเลย ปัญหาก็คือบรรดาผู้คนในบ้านเราเนี่ยเคย เป็น <coughs> ที่ถกเถียงกันว่า จะใส่ทำไมอ่ะจะใส่ซัยดีนา ในศอลาวาต ไม่ได้หรือไงเอาถ้านอกละหมาดพี่น้องว่ากันไปแต่ในละหมาดเนี่ยพี่น้องอย่าไปคิดเองเออเองนะ แม้ว่าคำว่าซัยยิดีนาแปลว่านายของเรา ซัยยิดีนามุฮัมมัด แม้ว่าจะแปลว่านายของเราแต่ถ้าศาสนาไม่ได้สอนให้ใส่พี่น้องก็อย่าไปใส่เองเอาแล้วนบีสอนยังไงอ่ะ ซอฮาบะห์ก็ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอามารอนัลลอฮุ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้พวกเรานะท่านรอซูลอันนุศ็อลลีอะลัยกะ ใช้ให้พวกเราให้ศอลาวาตให้แก่ท่านฟะไกฟะนุศ็อลลีอะลัยกะและพวกเราเนี่ยจะศอลาวาตให้แก่ท่านอย่างไรอ่ะ อัลลอฮ์ใช้พวกเราให้สลามแก่ท่านนะเรารู้แล้วให้สลามแก่ท่านกล่าวว่าอย่างไงแต่อัลลอฮ์ใช้ให้พวกเราให้ศอลาวาตแก่ท่านเนี่ยเราจะศอลาวาตยังไงเพราะคำสั่งของอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮ์วะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีอัลลอฮ์และมะลาอิกัตเนี่ยศอลาวาตขอพรให้กับท่านนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายจงขอพรจงศอลาวาตให้แก่ท่านนบีซอฮาบะห์ก็ไปถามนบีแล้วพวกเราจะขอพรจะศอลาวาตให้กับท่านนบียังไงนบีก็ตอบนบีก็บอกให้ฟังอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีมุฮัมมัดปรากฏว่าในตำราที่บันทึกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ซอฮีฮ์ที่ถูกต้องเนี่ยไม่มีคำว่าซัยยิดีนาอยู่ข้างหน้า อ้าวแล้วมันจะเดือดมันจะเป็นอะไรไปล่ะถ้าเราจะไปใส่ซัยยิดีนาเพราะว่าแปลว่านายของเรา มันก็เป็นคำที่น่าจะดีเอาในอาซานใส่ไหมถ้าดีใส่ในอาซานนะ อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทำไมไม่มี เอาใส่ไหมล่ะ ก็ไม่เห็นมีสักสถานที่หนึ่งเวลาอาซานว่าใส่ซัยยิดีนามุฮัมมัดมันไม่มี แต่พอจะละหมาดจะใส่ เอ๊ะแล้วมันยังไงอ่ะ มันก็มีหะดีษที่มีการกล่าวอ้างกันว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ เป็นหะดีษที่ปัญหาสำคัญก็คือว่า เชคอัลบานีให้การรับรอง ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ แต่ผมอยากให้พี่น้องได้ไปดูข้อเท็จจริงเพราะในเรื่องนี้ในประเด็นนี้เนี่ยผม เขียนไว้เป็นหนังสือนะครับเป็นตำรับตำราไว้ เรื่องการกล่าว ซัยดีนา ปรากฏว่า ในหนังสือฟัดลุสศอลาติอะลันนบี ได้บันทึกคำรายงาน เป็นสายรายงานจาก อิหม่ามมาลิก บันทึกคำรายงานพอเนื้อหาคำรายงานเนี่ยอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดข้างหน้ามีซัยยินาข้างหลังก็มีชื่อนบีมุฮัมมัดแต่ไม่มีซัยยินา มีหลายคนก็เอาตรงนี้แหละเอาไปเป็นหลักฐานนี่ไงตัวเจอแล้วตัวบทหลักฐานให้ใส่ซัยยินาในละหมาด แล้วก็เป็นหะดีษที่เชคอัลบานีให้การรับรองไว้เนี่ย ผมตอบคำถามช้าไปไหม เจ้าหน้าที่ยกป้ายให้เวลาและ ยัง ขอเคลียร์ประเด็นนี้ให้จบแล้วกันนะเป็นคำถามสุดท้ายเกินเวลานิดหน่อยคงไม่ว่ากัน เดี๋ยวจ่ายค่าเวลาให้ซากี้ <laughs> เพราะเวลาเขามีค่าผมก็ใช้เวลามาพอสมควร ปรากฏว่า ในสายรายงานในตำราเล่มนี้เนี่ยที่เชคอัลบานีแกก็เอาไปตรวจสอบด้วยแล้วก็บอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ ปัญหาก็คือว่า มันซอฮีฮ์จริงไหมคือผมเองเนี่ยไม่ตำหนิเชคอัลบานีนะครับแต่ว่าเชคอัลบานีเองก็เป็นคน ที่อาจจะมีการพลั้งเผลอพลาดอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเราคนยุคหลังเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้เอาสายรายงานของหะดีษบทนี้ที่ระบุไว้ในหนังสือเล่มนี้ เอาไปตรวจทานดูกับต้นฉบับ ที่เขาอ้างสายรายงานก็คือจาก ท่านอิหม่ามมาลิก ปรากฏว่าต้นฉบับของอิหม่ามมาลิกในหนังสือมุวัตเตาะเนี่ยซึ่งเป็นตำราบันทึกหะดีษของอิหม่ามมาลิกเนี่ยในต้นฉบับเนี่ยไม่มี คำว่าไซนา อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดในต้นฉบับเนี่ยไม่มีแต่ฉบับที่ก๊อปมาจากอิหม่ามมาลิกที่บอกว่าเอาสายรายงานเดียวกันเลยเอามาจากอิหม่ามมาลิกชื่อหนังสือฟัดลุสลาติอะลันนบีเนี่ยกลับมีโผล่คำว่าไซนามาคำหนึ่ง บรรดาผู้คนนี่ก็ไปเอาไอ้ต้นที่คัดลอกผิดนี่นะเอามาเป็นหลักฐาน แต่ต้นฉบับที่ถูกต้องนี่ไม่เอาเอาพี่น้องเราไปดูสิ จากหะดีษบทนี้ที่ต้นเนี่ยจากสายรายงานของอิหม่ามมาลิกเนี่ยอิหม่ามมุสลิมก็เอาไปบันทึกต่อก็ไม่มีคำว่าไซนาในสุนันต่างๆติรมีซีนาซาอีอิบเนมายะเอาไปบันทึกต่อก็ไม่มีไซดีนาต้นฉบับก็ไม่มีและฉบับที่คัดลอกเอาไปอย่างถูกต้องอย่างซอฮีฮ์มุสลิมติรมีซีนาซาอี ก็ไม่มี ของที่ถูกต้อง เราไม่เอาแต่เรากลับไปอ้างไอ้ที่เขาคัดลอกผิดพลาดเนี่ย ที่มีคำว่าไซนาเกินไปคำหนึ่งเราไปเอาตรงนั้นเลยเอามาอ้างเป็นหลักฐานเพราะงั้น ความถูกต้องตรงนี้อยู่ตรงไหนล่ะต้นฉบับไม่มีพี่น้องลองถ้ามีตำรับตำราหะดีษนะครับลองไปตรวจสอบต้นฉบับสายรายงานในเรื่องนี้ท่านอิหม่ามมาลิกเป็นคนรายงานไว้พี่น้องไปตรวจสอบจากต้นฉบับและไปตรวจสอบในซอฮีฮ์มุสลิมที่เอาจากสายรายงานของอิหม่ามมาลิกไปบันทึกไว้เหมือนกันก็ไม่มีในบรรดาตำราบันทึกหะดีษอื่นๆก็ไม่มีเพราะงั้นที่ถูกต้องเนี่ยที่ท่านนบีสอนให้ศอลาวาตในละหมาดเนี่ยไม่มีหะดีษซอฮีฮ์บทใดที่ระบุคำว่าซัยยินาไว้ด้วยนะครับอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัด เนี่ยถ้าบอกว่าแล้วมันไม่ดีไง จะไปเติม จะเติมก็เติมให้หมดดิ ในอาซานก็เติมไปด้วยในอะไรก็เติมไปด้วย ว่าไป นะถ้ายิ่งถ้าในละหมาดเนี่ยนะครับพี่น้องอย่าไปคิดเองอะไรเองไปอ่านเองไปเองก็อย่ากระทำการเช่นนั้นนะครับเพราะว่าถ้าละหมาดของเรา มีสิ่งที่แปลกปลอมเข้าไปเจือปน การละหมาดนั้นจะไม่ถูกตอบรับ อิบาดะห์ใดๆที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเจือปน อิบาดะห์เหล่านั้นเนี่ยทำแล้วมันฟาวนะครับจะไม่ถูกตอบรับเราได้อ่านหะดีษเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ไปในชั่วโมงแรกที่ได้อธิบายกันไปแล้วนะครับเพราะงั้น ทำอย่างที่นบีสอนให้ทำแล้วครับแล้วก็ ทำให้ถูกต้อง ตามเวลาที่นบีสอนถ้ากำหนดวันให้ตรงวันถ้ากำหนดเรื่องสถานที่เรื่องวิธีการทำเหมือนอย่างที่นบีสอน แล้วก็เราก็จะได้รับ ภาคผลของการกระทำนั้น